สวัสดีค่ะ วันนี้พามาหาของกินที่งาน Heliconia Food Festival ปี สองพันยี่สิบสาม ค่ะ เทศกาลอาหารสุดยิ่งใหญ่ค่ะ เสิร์ฟความอร่อยเหนือจินตนาการ ที่รวบรวมเหล่าบรรดาเซเลบริตี้แนวหน้าของเมืองไทย จากรายการทำอาหารต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Top Chef MasterChef และ Iron Chef มากกว่า เจ็ดสิบ ท่านมารวมกันรังสรรค์ เพื่อทำเมนูสุดพิเศษค่ะ งานนี้จัดขึ้นที่หน้าห้างสรรพสินค้า Central World ค่ะ มีทั้งหมด สาม โซนด้วยกันค่ะ เราไปเริ่มกันที่โซนแรกเลยนะคะ โซน เอ ค่ะ Wonderland ดินแดนขนมหวาน ที่จะพาทุกคนนะคะ ไปชิมขนมหวานด้วยกันค่ะ ไฮไลท์ของงานนะคะ ก็จะอัดแน่นไปด้วยร้านขนมหวานของเชฟชื่อดังต่างๆค่ะ อย่างเช่นเชฟไก่นะคะ ที่ขนขนมหวานจากร้านของเขาเนี่ยมาเสิร์ฟถึงที่เลยค่ะ รวมไปถึงเชฟเป่าเป้นะคะ กับขนมไข่ไต้หวัน แล้วก็เชฟแก้วจากเมนูของเขาเองด้วยค่ะ ในงานก็มีทั้งการแข่งขันทำอาหาร แล้วก็การแข่งขันการขายเพื่อเพิ่มยอดขายด้วยค่ะ เราก็มาต่อกันที่โซน บี ค่ะ เป็นโซนเวทมนต์ลึกลับค่ะ เขาก็จะเป็นอาหารจานหลักนะคะ เหล่าบรรดาเชฟระดับตำนานอย่างเชฟป้อม เชฟเอียน เชฟมาตินนะคะ จากรายการเชฟกระทะเหล็กของประเทศไทยเนี่ย ก็จะมาทำอาหารให้เราดูกันด้วยค่ะ รวมถึงเซเลบริตี้ต่างๆนะคะ หลายท่านเลยค่ะ ที่ร่วมมาเปิดบูธแล้วก็โชว์การทำอาหารให้เราดูสดๆเลยค่ะ ที่เห็นอยู่นี่เป็นร้านเชฟป้อมนะคะ คนต่อแถวยาวมากเลยค่ะ เพราะว่าอาหารน่ะราคาไม่แพงค่ะ แล้วก็เป็นอาหารเป็นสูตรเฉพาะของเชฟป้อมเองนะคะ แล้วเชฟเขาก็มาตักให้เราดูแบบนี้เลยค่ะ เป็นกันเองสุดๆ นี่ก็เป็นเชฟมาตินจากรายการเชฟกระทะเหล็กนะคะ วันหนึ่งทำไม่กี่ชิ้นเองค่ะ เชฟเฟิร์สค่ะ จากรายการ Master Chef ค่ะ กับเมนูไฮไลท์ของเขานะคะ ที่ต้นไม้จะสามารถโตขึ้นมาได้เมื่อเขาใส่น้ำลงไปค่ะ นอกจากนี้ก็ยังมีเมนูอื่นๆของเชฟอื่นๆด้วยนะคะ เยอะแยะเลยค่ะ และโซนสุดท้ายก็คือโซน ซี นะคะ เป็นโซนอาหารทะเลค่ะ เขาก็จะมีอาหารทะเลมากมายนะคะ เชฟแต่ละท่านก็จะมารังสรรค์อาหารสุดพิเศษให้เราได้ชิมกันค่ะ ในงานนะคะก็จะมีร้านเมนูยำสารพัดเลยนะคะ ทั้งเมนูของว่างรสแซ่บจากเชฟท่านอื่นๆอีกมากมายค่ะ สามารถแวะไปช็อปและไปชิมฝีมือของ Celebrity Chef กันได้ค่ะ ตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาจนถึง ยี่สิบนาฬิกา ตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด ถึงวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ณ ลานด้านหน้าของ Central World นะคะ อย่าลืมไปกันนะคะทุกคน